Live at G Holiday
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับแฟนๆชาว Live at G นะครับ วันนี้ Live at G Holiday ครับแหมเราต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ เราเลยพาทุกคนมาที่
มาที่เยาวราชค่ะ
ช่างช่างช่างซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นี่นะฮะก็วันนี้วันหยุดครับคุณผู้ชมเลยออกจากสตูนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมาซึมซับบรรยากาศนะครับของการที่เราจะได้เห็นคนจับจ่ายใช้สอยนะครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่ถนนเยาวราชกัน
ก่อนอื่นเลยนะคะก็บอกช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกสี่สองเก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สองหกหกห้าแปดสองแปดสี่ ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ Facebook กับ Instagram นะครับ เข้าไป search ดูกันได้เลย gmm music นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษนะฮะ เราเลยที่จะตั้ง topic เนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของตรุษจีนหน่อยนะ
topic ที่ว่าตรุษจีนนี้นะคะจะร้องเพลงไหนแลกอั่งเปาส่งกันเข้ามาเยอะๆเลย
เอ อ ครับ
ร้องเพลงไหนแล้วคิดว่าพ่อแม่จะหรือย้ายจะไปอะไรแน่นอน
<laughs> จะให้อั่งเปาเรา
ใช่
ส่งเข้ามาเยอะๆ ส่งมาเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความเห็นของใครเนี่ยนะครับโดนใจทีมงานของเราที่สุดเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามีของรางวัลให้
ใช่ค่ะของรางวัลของเรานะคะก็คือพี่เก้ง Crescendo นั่นเอง
เย้
รู้และเข้าใจ
ให้ไปทั้งตัวัเลยไม่ใช่
สวัสดีคร บ เอาไปเลยติดโบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตรงกลางตรงกลาง
ไหนพูดยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางโอ้โหเขา
นี่เอาไปเลยนะถ้าเกิดใครตอบถูกใจ
แสดงว่ามีคนตอบถูกแน่ๆวันนี้ผมว่า
อ่ะเดี๋ยวเราดูของรางวัลก่อน ของรางวัล
เป็นกระดานนะครับผมเอาไว้ทำอ๋อ
ไม่ใช่โอ้ยจะมาทำอะไรกับกระดาษ
เป็นรูปครับผมวันนี้นะฮะ
เป็นรูปพี่เก้งนั่นเองนี่
คือตอนแรกก็ดูตั้งนานว่าใครอ๋อผมนี่เอง
อ่ะเดี๋ยวเราเซ็นสดๆ เดี๋ยวบอกย้ำอีกครั้ง
โอเค
พร้อมลายเซ็นเลยนะคะ
หนึ่งนะครับคุณผู้ชม ใครที่ตอบเข้ามาถูกนะ เดี๋ยวเราให้รูปนี้พร้อมลายเซ็นพี่เก้งเลย
ครับ เดี๋ยวเซ็นให้สดๆวันนี้เลยนะครับ
อ่า นะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมเราสองคนเนี่ยนะฮะ มาเยาวราชทั้งทีเนี่ย เราเลยไม่มาปะปาพี่ปี้ เราเลยพาพี่เก้งมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วย
ต้องค่ะ
คือวันนี้เราจะเดินทัวร์เยาวราชกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราไปเยาวราช
ใช่ค่ะ
นะ
แต่ว่าหลายคนถามว่า เอ๊ะ เยาวราชมันเกี่ยวอะไร เออ กับ Live at G อันนี้ต้องรอดูนะครับ
ครับ อ่า
อือฮึ
แต่ทำ topic ก่อนตรุษจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าร้องเพลงสักเพลง
ร้องเพลงเพื่อแลกอั่งเปาเนี่ยพี่เก้งจะร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงอะไรดีนะเดี๋ยวกันนะ
ร้องเพลงอะไรดี
เทียนมีมี
โอเทียนมีมีโอ้โหเจนอะไรนะตั้งลี่จิน
เพราะว่า เพราะว่าเราต้องขอผู้ใหญ่ไงเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จักเพลงสมัยใหม่
อ๋อ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะร้องเพลงนี้ผู้ใหญ่ต้องชอบ
เพลงอะไร
ไข่ฟงยองเกอเป่าชิงเชียนจีมีหูชื่อเชียน
ปาวุ้นจิน
เออนี่ไม่รู้จักเหรอ
อ่า หวังเฉามาฮั่น
อะไรส้มโหมันรุ่นไหนเนี่ย
เคยดูนะแต่จำเพลงไม่ได้
โอ้ โอ้ส้ม
โอ้โถ ย
เมื่อไหร่เดี๋ยววันนี้เราพาส้มไปเรียนรู้ของคนจีนเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เออคือสองคนนี้นี่มีเชื้อจีนอยู่แล้ว
ใช่
นิดหน่อยผมมีนิดหน่อย
ป่ะคะ
พี่เหรอจริงๆพี่น่าจะพี่แม่พี่บอกว่ามาจากเอ่อเอ่อสแกนดิเนเวียผสม
มีไหม เดี๋ยว
ผสมกับลอสแอ
เจอก่อน
ไม่มีความเป็นคอเคเชียนหรืออะไรเลยนะ
นเจลิส อ๋อให้เซ็นให้เซ็นเขาบอกให้เซ็นเลย
อ๋อเซ็นเลยนะครับนะฮะสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกในวันนี้
โอเคโอเคอ่ะเซ็นสด อ่ะเดี๋ยวผมวางให้
ก็เก็บ
อันนี้พกมาเองนะฮะพกมาเอง
วันนี้ก็ดีเหมือนกัน Yeah
โอเค
Yeah
นี่
เย้
โอเค
รับไปเลยครับ
ลายมือสถาปนิก
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
ฮะ
เจริญก้าวหน้าเงินทองเยอะ
นี่
เป็นคนตรงไปตรงมา
ครับเอ้าเหรอครับ
ว้าว
เออเห็นไหม
เยี่ยมเลยครับไม่ได้คิดอะไรมา
เห็นไหม
ครับผม
ไม่พี่มั่วไหม
เราก็เชื่อฮะ
พี่มั่วไหมเนี่ยอ่ะงั้นเราเริ่มช่วงแรกกันเลยดีกว่ากับช่วง Daily Update นะครับ
ค่ะ
Daily Update ก็เอาเป็นว่าเราอัปเดตเกี่ยวกับผลงานของพี่เก้งแล้วกัน
ครับผมก็ตอนนี้นะฮะกำลังมีเพลงกำลังตอนนี้ก็ปล่อยให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับเป็นเพลงซิงเกิลใหม่
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะชื่อเพลงว่ารู้และเข้าใจนะครับผม
รู้และเข้าใจ
ก็คือซิงเกิลแรกเนี่ยที่ที่ปล่อยเลยก็คือเพลงรักเธอไปก่อนจะเป็นจังหวะสนุกสนุกครับ
ค่ะ
ครับผม
เพลงนี้ก็เลยเปลี่ยนอารมณ์กันมาเศร้าบ้างเป็นเพลงช้าๆนะฮะยังไงก็ลองติดตามฟังกันดูครับ
อ๋อ เป็น feel เป็น feel
และอย่างเพลงนี้เพลงนี้ใครแต่งเพลงนี้ใครแต่ง
เพลงนี้จริงๆพี่นอเป็นคนแต่ง
นี่ปร
เอาโ
เออ
มาจารย์
ห
ถ้าอยากจะรู้ว่าพี่นอเขามีอารมณ์ติสแบบไหนนะฮะลองไปฟังดูเพลงนี้ครับ
โอ้โ
เออ
จะบอกว่ามันมันซึ้งอ่ะซึ้งแบบกรีดใจมากเพลงนี้
ห ค่ะ
เออเหมาะเหมาะกับคนที่อยู่ในอารมณ์ไหนฮะ
คือกำลังคนที่กำลังสูญเสียคนรักไปครับผม
เฮ้ยโห
เหมือนรู้อะและเข้าใจแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงอันนี้คือท่อนฮุกอ่า
เออ มันรับไม่ได้ที่เขาไปเพราะไม่ได้ไปเปล่าๆยืมเงินเราไปสองหมื่นก็ไม่คืน
ครับ ยังไม่คืนไงไม่ใช่พี่
มันเสียใจมากเลยโอ้โห
คือแบบแบบขอเวลาไว้ก่อนได้ไหมฉันยังไม่พร้อมตอนนี้อะไร
อ่า
คือจริงๆก็รู้ว่าเขาจะไปและเข้าใจด้วยว่าไปเพราะอะไรแต่ตัวเราเองนั่นแหละที่ทำใจไม่ได้
อย่างนี้นะ ครับ ใช่ ใช่คือแบบขอเวลาฉันหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ครับผม เอ็ม วี ถ่ายไปหรือยัง
เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็ช่วงปลายเดือนนี้รับรองว่าได้ชมกันแน่นอน
เอาละครับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับในช่วง Artist Talk นะฮะและแน่นอนว่าเราก็อยู่กับพี่เก้ง
ค่ะ
Crescendo นะฮะและตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ฮะเวิร์กนครเกษมนั่นเองนี่เมื่อกี้เราก็อยู่มาเบรกหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ในเบรกนี้เดี๋ยวเราต้องถามพี่เก้งก่อนว่าเอ่อได้ร่วมงานกับ Crescendo เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ร่วมร่วมหนึ่งปีใช่ไหมฮะ
ปี
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างภายในหนึ่งปีที่ผ่านมา
ชีวิตเปลี่ยนไหม
โห เปลี่ยนเยอะครับคือ
เช่นเช่นยังไงบ้าง
คือชีวิตประจำวันเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนคืออย่างอย่างตอนแรกเราเราก่อนมาเป็น
ค่ะ
Crescendo เนี่ยผมก็ทำงานประจำตื่นเช้าแปดโมงกลับบ้านห้าโมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าตารางชีวิตมันก็เปลี่ยนบางทีเราต้องไปเล่นไปเล่นต่างจังหวัดก็ออกเดินทาง
อืม ครับ
ค่ะ
บางวันก็เลิกตีหนึ่งตีสองแล้วบางทีก็มีนั่งคุยกันต่อแฮงกันต่ออะไรเงี้ยก็ก็เหมือนกับชีวิตก็เปลี่ยนไปแต่ผมว่าสนุกนะมันเหมือนกับ
เออ ครับผม ครับผม
ได้เดินทางบ่อยๆครับเหมือนได้เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยไปแต่ละที่ก็เหมือนได้ไปเที่ยว
เออ ไปให้ความสุขด้วย
อ่าแล้วก็ได้ไปเจอกับแฟนคลับแฟนเพลงอะไรเงี้ยก็โหสนุกครับ
อันนี้ ต้องถึงกับว่าต้องลาออกเลยไหมฮะจากงานประจำเนี่ย
เออ
อันนี้ผมตัดสินใจเอง
จริงเหรอ
ว่าจะลาออก
คือจริงๆไม่ลาออกก็ได้เจ้านายเข้าใจ
เหรอ
คือด้วยความที่เกรงใจเจ้านาย
เออ
อ๋อ
มากกว่า
พี่ว่าตอนแรกอะเจ้านายเขาเข้าใจแต่
<laughs>
เออ
ถ้าบ่อยไปเจ้านายอาจจะมีความไม่เข้าใจได้
เจ้านายอาจจะนั่นน่ะสิ
<laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตอนตอนตอนเป็นช่วงโครงการ
<laughs>
The Next ที่คัดเลือกอะครับ
ครับ
มันจะมีช่วงที่เราเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็รอบนั้นเนี่ยต้องไปทัวร์ต่างจังหวัดกับพี่เขาด้วย
ครับ
อ๋อต้องไปทัวร์ตั้งแต่รอบนั้นเลย
ใช่แล้วตอนนั้นเราทำงานอยู่
อ่า
อืม
แล้วเจ้านายเราก็รู้ว่าอ๋อไอ้เก้งนี่มันติด Crescendo นะซึ่งซึ่งผมแบบขอบคุณมากเขาเขาเชียร์ผมมากรวมๆถึงพี่ๆ
อ๋อ ครับ
อืม
ที่ทำงานด้วยเ
ค่ะ
อืม
ขาก็เลยบอกโอเคงั้นช่วงนี้ลางานไปก่อนก็ไปทัวร์ประมาณผมลางานประมาณเดือนหนึ่งอะ
อืม ลางานเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งซึ่ง
แล้วเขายังให้ลาได้อะนะโอ้
ซึ่งให้ลาครับ
ครับผมถ้าเป็นที่อื่นที่ลาขาดแล้วนะฮะ
โห
<laughs> เขาอาจจะ bye bye ผมไปแล้วแต่ว่า
บายบายแล้วอ่ะ เออ
อันนี้เขาก็เลยบอกว่าคือจริงๆห้าคนเนี่ยเราก็ไม่รู้เราจะได้ไม่ได้ไง
ครับ
อืม
เราก็เลยแบบเออขอขออยู่ในในที่ทำงานก่อนแต่อาจจะใช้ใช้เขาเรียกไงใช้โควต้าในการลางานของเราไปก่อน
อืม ครับผมใช้แบบเต็มเลย
อ่า
อ่าใช้แบบเต็มที่
เต็มแม็กพักร้อน
จนสุดท้ายก็
ใช่
ลาป่วยลากิจขอมาไว้
คือ
อะไรอย่างนั้นรวมตอนนี้เลยแล้ว
ตรงนี้หมดแล้ว ค่ะ
ครับ
ก็แล้วก็เลยไปทัวร์กับพี่ๆเขา
ครับผม
แล้วแล้วช่วงที่ประกาศผลเนี่ยทุกคนก็ลุ้นครับว่าผมจะได้หรือเปล่าซึ่งถ้าได้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเตรียมใจแหละเขาก็ค่อนข้างรู้แหละว่าเฮ้ย
ครับ อืม
เราต้องออกแน่ๆ
ถ้าได้เราคงต้องออกแหละ
เปอร์เซ็นต์ได้สูงเปอร์เซ็นต์ได้สูงอืม
ก็ก็ลุ้นๆกันอยู่ช่วงนั้น
เขาก็ลุ้นทั้งสองอย่างหรือเปล่า อาจจะแบบอ่าใจหนึ่งก็
เออ
เออ
เชียร์แหละอนาคตที่ดีแต่ใจ่หนึ่งก็อาจจะเสียดายลูกน้องหาย
ใช ก็อาจจะอาจจะไม่เสียดายกัน
อ้าว
จะไม่เสียดายแต่
<laughs> อาจจะลุ้นได้ได้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยรู้เหมือนกัน
แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายก็คือก็ได้มาร่วมงานกับพี่วง
ครับ
Crescendo ด้วย
โหดีใจ
อ่ะฮะ
นะครับแต่อีกหนึ่งอย่างนี้เมื่อเป็นคนดนตรีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็มาถึงถิ่นทั้งทีอะนะ
มากครับ นะ ใช่
ค่ะ
นะครับวันนี้ทางรายการ
แล้วครับ
Live at G เนี่ยก็เลยอยากที่จะพาไปถึงร้านร้านหนึ่งที่ถือว่าเป็นที่รวบรวมพวกอุปกรณ์ดนตรีนะน้องส้ม
อ่า
ใช่ใช่เห็นเขาบอกกันว่าเหมือนที่นี่เป็นแบบสวรรค์ของคนดนตรี
เนาะ
อ่
อืมสวรร
ถาม
า
ค์
พี่เก้งก่อนดีกว่าว่าพี่เก้งเคยมาที่นี่ไหมคะ
คือจริงๆเคยมาเอ่อช่วงสมัยเรียนนะมีวงกับเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เคยมาเดินดูเครื่องดนตรีกับเขาบ้างอะไรเงี้ยครับเราเรามาแบบประมาณว่าเดินมาเดินเที่ยวกับเพื่อนมากกว่า
อืม ครับ
เออแต่ว่าก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมของเครื่องดนตรีหลากหลายมากคือเพื่อนผมมีทั้งแซกโซโฟนมีทั้งกีตาร์เบสอะไรเงี้ยเขา
อืม โห
คืออารมณ์
ก็มาดูกัน
อารมณ์แบบ
คนรวยนะเนี่ยคนรวยนะเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs>
ได้ได้ในหลายๆวงหลายๆแบบ
เออ
อ่าก็คือแบบ
คนรวยเนี่ยจะเป่าแซกนะครับ
อะไรครับ
ฐานะยากจนหน่อยก็จะเป่าขลุ่ยไปที่บ้านเนี่ยจะเป่าขลุ่ย
<laughs>
ทำไมมันต่างกันอย่างเงี้ย
แล้วก็เมโลเดียน
ผมว่า เป่ากบ
แต่วันนี้ร้านที่เราจะพาไปชื่อร้านว่าเบ้งเงียบเสง
ไม่เงียบเสียง
อ่า
นี่ถึงแล้วนะคะเรียบร้อยร้านเจ๊เงียบเสง
เบ้งเงียบเสงนะครับพี่เก้งเคยมาไหมฮะร้านนี้
ครับ ยังเลยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหม
ใช่
เราบุกเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอ่ะตามมาเลยครับ
ไปดูกันดีกว่า
ป่ะ
สวรรค์ของคนดนตรี
เย่
อ่ะมาเลย มาเลย
อ้าว
Music Trendy
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อเอครับ
พี่เอ๋พี่เอ๋ทำหน้าที่อะไรในร้านฮะ
ครับ ขายของฮะหน้า
ขาย
ขาย
ร้าน
ของ
ของก็ชัดเจนอะนะเขาก็ร้านขายของเขาก็ขายของ
อืม ขายมากี่ปีแล้วพี่
ก็ประมาณสามปีกว่าแล้วฮะสำหรับผมนะ
สามปีกว่าอืมครับผม
แต่ถ้าเกิดร้านร้านนี้น่าจะสักกี่ปีละ
โอ้ยนานแล้วตั้งแต่ ผมว่าได้ประมาณหกสิบได้นะ
โอ้โห
โอ้หกสิบ
เฮ้ยจริงที่นี่เนี่ยเขามีประวัติมายาวนานเหมือนกันนะคือนานมากเริ่มตั้งแต่นู่นรัชกาลที่ห้านู่นน่ะ
ใช่
อันนั้นจริงป่ะจริงป่ะ
พื้นที่เก่าจริง แบบที่เก่าเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมพาศิลปินมาคนหนึ่งพี่เก้งวันนี้อาจจะให้พี่เนี่ยนะฮะแนะนำเกี่ยวเรื่องของดนตรีให้พวกเราได้รู้กันนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ได้
นะครับ
เอางี้ดีกว่าผมมือใหม่เดี๋ยวให้พี่ๆเขาแนะนำดีกว่าว่ามีรุ่นไหนอะไรน่าสนใจครับพี่ถ้าเป็น
ครับ เอ
เริ่ม
กีตาร์
อ
จากอะไรก่อนดีเรามา
อยากรู้
ใส่ตัว
แบบจัดหมวดหมู่กันไหมเช่นเริ่มด้วยกีตาร์ก่อนเพราะ
เนาะ
ได้
กีตาร์เยอะมาก
ครับ
เพราะมันต้องมีคนที่แบบว่าอยากเล่นดนตรีส่วนใหญ่ดนตรีที่เริ่มแรกเนี่ยคนทั่วไปนะก็จะเป็นกีตาร์
ใช่กีตาร์เล่นมันมันจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจับต้องได้ง่ายแล้วก็เล่นได้ร้องเพลงได้ด้วย
ครับผม โชว์สาวได้
ก็ก็ได้ครับ
อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คน
ใช่ครับ
<laughs> สมมุตินะให้พี่แนะนำเลยครับคนที่เริ่มเล่นดนตรีใหม่ๆอืม
ใช่สมมติยังเล่นไม่เป็นเลยควรจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีคะ
อืม
เอ๊ะมันก็เริ่มจากงบประมาณของเขาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับพี่
ครับว่าเขาอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ
อืม
ถ้าสมมติลูกค้าเขามี choice มาให้เลือกก็คือว่าประมาณไม่เกินหมื่นอะไรเงี้ย
ครับ อ่ะไม่เกินหมื่นเด็กๆหน่อย
อืม
อ่า
นะมต้นมปลายเล่นกัน
อ่า
ใช่ครับเราก็ถ้าเป็นพวกกีตาร์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มจากพวกเนี้ย
นะครับ ครับ พวกนี้
ง่ายๆเลยก็พวกคอยเออร์
ครับผม
ครับ
อืม
มันโดดเด่นยังไงฮะ
พวกนี้ก็คือว่ามันจะในตัวนี้มันเป็นแบรนด์ลูกของพวก
หลัง
กีตาร์ Fender
ครับผมอืม
ก็คือในรูปลักษณ์อาจจะเหมือนกับพวก Fender กีตาร์พวกนี้ทรงพวกนี้มันจะค่อนข้างจะ
ครับผม
จับง่ายเล่นง่ายคล่องตัวดีแล้วถ้าเริ่มจากเริ่มจากพวกนี้ก็
อืมครับผม ครับผม
อ
ก็โอเค
ก็จะง่าย fret ไม่ห่างเกินไปอะไรอย่างนี้
ืม
ก็ใช่ครับ
ครับผมอ๋ออันนี้เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมครับ
เล่นง่าย ก็คืออ่าพวกนี้ราคาก็จะแบบมีไม่เกินหมื่นแล้วก็อยู่ในหมื่นต้นแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับผม
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมาหน่อยเป็นพวกแบบอ่าเริ่มเข้ามหาลัยแล้ว
พวกนี้ก็จะเป็น Fender เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นซีรีส์ที่
ค่ะ
อ่า
ผลิตในของพวกเม็กซิโก
อ่
พวก
ครับ
อืม
นี้ราคาก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่า
า
โอ
ค่ะ
ครับผม
ครับเริ่มต้นที่ประมาณสองหมื่นหนึ่ง
้
ครับผมอ๋
ครับ
ตัวไหนตัวไหนแพงสุด
อ
แพงสุดแต่แพงสุดมันมีหลายราคานะแพงสุดมันก็มีเยอะนะอย่าง
อืมเป็น
ครับ
พวกที่อยู่ข้างบนนี่ก็พวกนี้จะเป็นพวก custom shop มันก็จะแพงขึ้นไปแพงโอ้
อืม
ด้วยกีตาร์มันมีหลากหลายมันมีเยอะมากเนาะ
ใช่ครับมันมีหลายทรง
อันนี้คือจริงๆแล้วถ้าเกิดคนจะเลือกกีตาร์เนี่ยหนึ่งคืองบประมาณใช่ไหมฮะ
ใช่งบประมาณแล้วก็ในเรื่องของความชอบด้วยก็คือ
ความชอบ
ชอบเสียงทุ้มชอบเสียงแหลมชอบเสียงอะไรต่างกัน
ส่วนมากจะมาเป็นทรงก่อนนะ
ครับครับ
เออ
รูปแบบของเขาก่อนแล้วทีนี้เขาก็จะมาเรือลองเสียงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อื
ครับผม
ว่าชอบ
ครับ
ม
อืมอันนี้เสียงไปถูกจริตกับใครก็ได้ไปใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ครับ
เอางี้เอาที่สุดของในร้านเมื่อกี้พี่เกรินๆมาแล้วนะครับไอตัวแพงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะไอตัวแพง
ก็ถ้าอย่างง่ายๆเลยถ้าเธอเห็นที่จริงพวกนี้ก็ยังแพงไม่พอนะมีแพงกว่านี้อีก
ยังไม่แพงแพงไม่พอเดี๋ยวขอดูราคาแพงไม่พอก่อนดี
ทุกอย่าง
ๆอ่าแพงไม่พอเท่าไหร่
กว่าแพงไม่พอเนี่ยเท่าไหร่
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งบอกพี่เก้งว่าทับตัวเท่าไหร่ฮะ
อ่าครับตัวนี้เป็น Les Paul reissue ห้าแปดนะฮะ
ฮะ
อ่าสักเจ็ด
เจ็ดหมื่น
แปด
แปดหมื่น
ไม่ใช่อะ
เราให้แสนสอง
โอ้
แสนสองเหรอ
อยากใกล้เคียงฮะ
แสนห้าอะ
อืมใกล้เคียงสุดแล้วแสนห้าห้า
โห
แสนห้าโอ้จริงเหรอ
แสนห้าห้า โอ้ย
มันแพงตรงไหนพี่
ตัวนี้เหรอตัวนี้มันทำเป็นเหมือนกับพวก มันทำมาเป็นยังไงคือมันเป็นรุ่น reissue ในปีห้าแปด
ครับผม
อืมก็คือทำในรูปแบบแบบนั้นแล้วก็ทำมาเป็นพวกแบบให้มันดูแบบเก่าด้วย
ครับ ครับผมก็คือว่าในยุคปีห้าแปดตอนสมัยนู้นน่ะสเปคเป็นแบบนี้
สเปค สเปคประมาณนี้อ่า
ครับผมเราก็เลย reissue มาใหม่เป็นแบบนี้
ใช่ทำขึ้นมาใหม่อ่า
ซึ่งทุกสเปคทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ก็เหมือนกันหมด
รูปทรงอะไรอย่างงี้ก็
ใกล้เคียง
คล้ายๆใกล้เคียง
เหมือน
ครับผมแล้ววัตถุดิบนะฮะ
อืมใช่
อืม
วัสดุอะไรเงี้ย
วัตถุดิบมาส่วนมากก็ถ้าเป็น Gibson เนี่ยวัสดุของเขาก็คือใช้แบบเหมือนกันอยู่แล้วเรื่องของไม้นะ
มาตรฐานเขาอืม
อืมครับ
ครับผม
อ่ะตัวนี้พี่บอกว่ามันยังแพงไม่สุด
นี่ยังไม่สุดเหรอ
ตัวแพงสุดเนี่ยอยู่ไหน
แพงสุดมันขายไปแล้วนะ
โธ
เอา
ตกเท่าไหร่พี่
ไม่รู้นะที่ผมเคยเห็นสุดก็ประมาณอยู่สามแสนกว่าบาท
แสนบาทรุ่นอะไรรุ่นอะไรฮะ
โอ้
มันเป็นรุ่นไอของโจอะฮะมันอยู่เป็น reissue ห้าเก้าอ่ะอืมครับ
ครับ โอ้ต้นแพงกว่าอีก
เปิดดูใช่
สาม
อืม
เพราะเพราะมันทำมาเป็น
แสนนะฮะ
limited ไง
ค่ะ
อ๋อครับ
ใครเป็นคนซื้อไปคะเป็นคนในวงการหรือว่า
อ่า
อ๋อไม่ใช่ฮะ
เป็นคนธรรมดา
คนธรรมดา
คนธรรมดาเนี่ยนะฮะ
อ่
ธรรมดาโอ้
คนธรรมดา
า
โหธรรมดายังแบบ
แสดงว่าเขาเขาชอบมากเลยเนาะ
อาจจะเป็น
ชอบฮะ
ใช่ไหม
ครับ
เอามาดูเรื่อง gadget บ้างดีกว่านะครับนอกจากเครื่องดนตรีแล้วมีอะไรที่แบบน่าสนใจที่เราเออ
ค่ะ อุปกรณ์เสริมที่มันช่วยทำให้แบบว่าดนตรีของเราดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เนี่ยครับจะก็จะมีว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ของพวกกีตาร์นี่ก็
เฟกอะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยก็คือต้องมีเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
อืม
ว้าว
ช่วยเสริมนิดนึง
เอฟเฟกต์พวกนี้มันจะมีแบบว่าช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะให้เสียงแบบไหนบ้าง
มันจะเป็นการปรุงแต่งนะฮะปรุง
ครับ
อืม
แต่งเรื่องของเสียงทำให้เสียงมันดูมีมิติมากขึ้น
อือฮึ
ได้ตามแบบแบบนี้ไงง่ายๆคือจะมีพวก
อืม
delay chorus หรือว่าเป็นเสียงเสียงแตกอะไร
อ่า
อื
เงี้ย
ครับผม
ครับ
ม
อ๋อได้หมดใช่ไหมฮะ
ได้หมดครับมันก็อยู่
คือเหมือนในหนึ่งตัวมันสามารถทำได้หลายเสียงอะพี่หรือว่า
ถ้าถ้าอย่างง่ายๆเลยถ้าอย่างเป็นก้อนอย่างพวกนี้ sum box อย่างเงี้ยฮะก็คือ
ค่ะ
ครับผม
เป็นก้อนเนี่ย หนึ่งตัวต่อหนึ่งเสียง
อ่
ครับ
ครับแต่ถ้าอย่างเป็นพว
อ๋อ
า
ก multi effect ที่มันเป็น
ก็คือเป็น
อ่า
แผง
เป็น
เป็นแผง
แผง
แผง
อ่าพวกนั้นก็
หน่อย
เลยที่ใช้เท้าเหยียบเหยียบกัน
คือว่าจะ ใช่ครับที่เขา
ตอนนั้นก็จะมีแบบหลายหลายแบบให้เลือก
มันจะพกพาง่ายกว่าอะไรอย่างนี้
อ
คืรับ
ม
แต่อย่างนี้บางทีมันต้องมันราคามันก็จะอีกแบบ
ผม ครับผม
อ่าฮะ
อืมประมาณ
อย่างนี้เนี่ยพวกเทคโนโลยีในเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยมันไปไกลถึงไหนแล้วพี่
โอ้จริงๆเอฟเฟกต์มันมีเยอะนะ
ครับ
นี่แค่ยี่ห้อสองยี่ห้อเองนะ
ครับ
อ๋อตอนนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมีแบบอันเล็กๆด้วยอ่ะข้างในคืออะไรอะคะ
ใช่ครับ เล็กๆก็มีฮะแล้วอย่างพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาก็จะ
อ๋อเลย
แบบเล็กมากเลยอ่ะ
มีแบบ
ปุ่มปุ่มเดียวๆเหรอไหนดู
อ่
ดูดิน่ารัก
หน่อยโอ้
า
มาก
เป็นมินิ
เล็กนิดเดียว
ครับ
สมัยนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นพวกตัวเล็กๆอย่างนี้เยอะแล้ว
เองอ่ะ อ๋อแต่เราก็ใช้เท้าเหยียบตรงนี้
อ่า
ใช่ครับใช้เท้าเหยียบ
มันให้เสียงเหมือนกันไหมครับพี่อย่างนี้
ก็มันแล้วแต่ก้อนนะอย่างพวกนี้อย่างตัวเนี้ยก็เป็นคอรัส
ครับ
อ่า
คอรัสนี่หมายถึงยังไงอะคะหมายถึงแบบพอเล่นไปเสียงกีตาร์จะมีสองเสียงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไง
แต่ อ่าเหมือนก็มีเสียงเสียงคู่
มีเสียงคู่
อ
ของมันนะ
เสียงคู่อืมมี
ืม
อ๋อ
เสียงคู่คือดีทีนึงเหมือนเหมือนได้สอง
คอรัส
โอ้โห
ตัว
มันก็มีเสียงเพิ่มมาอีก
เสียงคู่ อืมมีอีกเสียงหนึ่ง
คู่
อ
ครับผมื
ม
อืม
ก็ดีนะ
แล้วมีตัวที่ทำให้เสียงร้องมีเสียงประสานไหมคะ
ตายแล้ว
เสียงร้องใช่
ได้
มันมีนะ
ไหมฮะ
มีนะมี
มีเหรอจริงเหรอ
เสียงร้องก็มี
มีมันจะมีเอฟเฟกต์
พี่ว่านธนกิจเขาใช้
นะครับเป็นคอรัส
มีเอฟ
เหมือนกัน
ก็มีเหมือนกันของเราก็
เฟกต์อยู่
เขาเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ขายดี
ร้องปุ๊บแล้วประสานให้เลยเหรอฮะ
อ่า
ใช่เขาจะตามคอร์ดที่เราดีดแล้วเวลาเราร้องผ่านไมค์แล้วไมค์เสียบต่อตัวเนี้ย
ครับ
โอ้โห
เสียงที่ออกมาจะเป็นสองเสียงก็คือจะมีประสานเบาๆให้ด้วย
อ่า
ประสานได้
ตามคอร์ดที่เราเล่น
สามารถเลือกคู่ได้ด้วยคู่
ครับ
อ๋อโอ
สามคู่ห้าอะไรของเราก็สา
คู่สามคู่ห้าได้หมดเลยเหรอ
้ดีอ่ะ
มารถก็จะง่ายมาก
มีใช่ไหมคะพาไปดูหน่อยได้ปะคะ
มีมีมีฮะ
Vocalist
เออไหนขอดูหน่อย
โอ้ตายแล้วนึกว่า Family
นี
ตัวนี้ใช้พวกกี
Capcom
่
ตาร์อยู่
อ๋อนี่อันนี้ของกีตาร์
นี่ร้องฮะ
อ๋อนี่ร้องเหรอ
อันนี้ voice voice and
อ๋อ voice อ๋อกีตาร์
เสียงกีตาร์
กีตาร์
กีตาร์ด้วย
ด้วย คือต่อไปนี้คือออกเดี่ยวได้ถ้าเล่นกีถ้าเล่นดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแล้วก็
ได้ครับ
คือมันเป็นเอฟเฟกต์ของกีตาร์เลยเหรอครับ
ได้มิติ
อ่ามันเป็นเอฟเฟกต์ร้องฮะแล้วก็สามารถใช้คู่กับพวกอิเล็กทริกกีตาร์คือมันจะสามารถเสียบต่อผ่านได้
อ๋
อ๋อมีมีมี
แต่ตัวนี้ต้องไปศึกษาการใช้งานเลย
อ
อ๋อมีสองลาย
ใช่ครับ
โอ้ตัวจีนลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> งานเทศกาล
ตุจีนร้านปิดครับพี่ถ้ามาซื้อตุจีนเราเราไม่ขาย
ว้า เสียดายเลย
มาหลังตรุษจีนวันหนึ่งละกันนะมันก็เป็นคือเหมือนเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ไปไกลนะคือเดี๋ยวนี้ร้องเพลงก็มีเสียงประสานได้แล้ว
ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้แบบอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยดี
ครับผมอย่าง gadget เนี่ยผ่านอย่างเรื่องศิลปินบ้าง
อืม
ครับร้านในเมื่อเป็นร้านที่ขายพวกเรื่องดนตรีเนี่ยศิลปินก็ต้องแวะเวียนมาเยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะที่นี่เนี่ยมีศิลปินดังๆคนไหนมาบริการบ้าง
อืมที่จริงก็เยอะนะมีหลายรุ่นเลยฮะก็มีทั้งอย่างแต่ก่อนก็จะมีแบบพวกแหลมมอริสันก็มาเคยมา
ฮะ
อืม
พี่แหลม
อืม
เป็นเป็นพ่อ
มาพี่แหลม
เมที
ของแนท
เออ
อ๋อ
แนท
ลูกสาวสวย
เมท
ซักซีด
ี
อ่าอ่าอ่า
เออ
เลิร์นด็อกก็มา
รุ่นน้องก็มา
โอ้ครับ
ครับมาหมดนะฮะ
โอ้ ครับผม
ส่วนมากก็จะมากันเยอะอยู่
อืมมาซื้อเนี่ยสอยตัวไหนไปบ้างฮะ
อืม
แพงๆสอยไปไหม
ส่วนมากเขาจะมาซื้อพวกเอฟเฟกต์แล้วก็กีตาร์อย่างพวกนี้เขาก็ซื้อกันไปพวก Fender พวก Gibson
ค่ะ
อืม
พวก accessory เขาก็ใช้เหมือนกันพวกสายกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมอ๋ออะไรต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่ามันต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่
ส่วนมากคนพวก
เรื่อย
ใช่
นี้ก็จะมาเดินแถวนี้แหละเดินของพวกนี้ไปครับ
ครับผม โอ้ตายแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามาเดินแถวนี้
ๆอ่า
มามา
ทำไม
เป็นแหล่ง
มาครับ
จะมาแหลกเฮียลูกสาว
อยู่แล้วตรงนี้
เออจะได้มาเดินก่อนพี่เจ๋งอะไม่
เขา
<laughs>
เหมือน
โอ้
โอ
โอ้โห้
โห
ย
พี่เก่งเล่นกีตาร์เออเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้าง
คือจริงๆเคยฝึกกีตาร์แต่เล่นพวกกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ย
ครับผม
สมัยแบบเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพวกกีตาร์ไฟฟ้านี่ไม่เคยจับเลยครับ
ยังไม่เคยจับ
ใช่
อืม
เอาสักหน่อยไหม
โอ้ยยังเลย
เอาเดี๋ยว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 นะ
บ้าจริงเขาบอกว่า
พี่เล่นพี่เล่นได้ใช่ไหม
พอเล่นได้นิดหน่อย
ขอเล่นได้หน่อยเรามีนักร้องแล้ว
<laughs>
เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยเดี๋ยวผมตีกลับให้ตรงนี้
ตีกลับ
นั่งตีกลับให้แก็บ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 
ตีกลับเดี๋ยวเราชิงฉาบให้ละกันชิงฉาบ
เออเอาเอาสักเพลงเอาสักเพลง
<laughs> มันผสมผสานมากเลย
เอาละฮะคุณผู้ชมศิลปินก็พร้อมแล้วนะครับนักดนตรีก็พร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆก็อยากเล่นขึ้นมาซะอย่างนั้น
รบกวนพี่เขาช่วยเล่นกีตาร์ให้ด้วยวันนี้
ถูกต้องนะฮะเอาเต็มที่นะพี่นะ
<laughs> ครับผม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม live version ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ไปชมกันเลย
หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักเธอคนเดียว
เย้
โอ้โห
อ่ะจบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ฟังกันไปกันแบบสดๆเนาะน้องส้มเนาะ
ค่ะ ใช่เพราะมาก
ใช่แล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆพี่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมให้ฝากร้านหน่อยเผื่อว่าใครที่สนใจอยากจะมาซื้อมาดูเครื่องดนตรีแล้วก็มาขอคำปรึกษาฮะมาได้ที่ไหนยังไง
อืมได้ครับ ก็มาที่เวิร์กนครเกษมก็จะมีก็ร้านเราก็เบงเก็บเสง
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ฮะเป็น
อ่
Music
อ๋อ
า
Concept
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับคงรู้จักกันดีแล้ว
อ๋อ
ครับผม
นะฮะครับ
ฮะ
ก็ส่วนมากที่เนี่ยก็จะเปิดจันทร์ จันทร์ถึงเสาร์
ถึง
จันทร์ถึงเสาร์
อืมปิดวันอาทิตย์
ครับปิดวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ
ปิดไว้ โอ้เปิดยาวนะ
โอ
ค้รับ
ครับ
ครับผมที่มาที่นี่ก็ปรึกษาได้
แล้วก็มามาได้ ได้ครับปรึกษาได้ครับ
พูดคุยได้วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณพี่มากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ ก่อนจาก มีสักตัวสองตัวติดกับบ้านไหมฮะ
เอาว่าละฮะ
อะไรนะ
ก็ก็ต้องเอากระเป๋าตังค์พี่พายให้เขาด้วยนะ
อยากได้ปะล่ะฮะ เดี๋ยวผมไปแนะนำให้
ครับศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่เดือนที่นี่
นี่เอาไข่ไปปะไปเอากลับบ้านไปเอาไข่ไป
ขยับ
ถามพี่เก้งดีกว่าค่ะว่าพี่เก้งบอกว่าพี่เก้งเคยมาเดินเลือกซื้อไมค์
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าวิธีการวิธีการเลือกซื้อไมค์ของพี่เก้งเนี่ยใช้วิธีการแบบเลือกยังไงอ่ะ
ที่เวิร์กนี่ฮะ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องเลือกไมค์ก็ได้เราร้องไมค์อะไรก็ได้อะไรเงี้ยเป็นนักร้องอะไรเงี้ยครับแต่พอมามาลองไมค์จริงๆหลายๆแบบทำให้รู้ว่าอ๋อไมค์แต่ละตัวมันมี
อ่า ค่ะ
character ของมันอย่างอย่างเวลาเราได้ไปออกงานบ่อยๆเงี้ยครับก็จะมี
อืม
sound engineer เนี่ยเขาเขาคอย
ค่ะ
mix mix เสียงเรา mix ดนตรีด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนจะรู้ character เสียงเนี่ยผมก็เลยไปขอคำแนะนำจากเขาว่าแบบเอออย่างอย่างผมประมาณเสียงประมาณเนี้ยพี่เหมาะกับไมค์ประมาณไหนเขาก็จะแนะนำยี่ห้อแนะนำรุ่นให้เราลองไปลองก่อนคือที่สำคัญ
ไปเทสดูก่อน
ที่สำคัญคือต้องไปลองด้วยตัวเองเลยเพราะว่า ลองแบบหลายๆรุ่น
เสียงแต่ละคนไม่ไม่ไม่เหมือนกันจริง
ใช่แล้วคือเวลาเราไปเลือกไมค์เนี่ยบางร้านเขาจะมีเป็นห้องเหมือนกึ่งกึ่งคาราโอเกะดีๆอ่ะ
ห้อง test เนี่ยเหรอฮะ
ห้องให้ test เลยแล้วเราก็ร้องแล้วมีมีแบบว่าเป็นคาราโอเกะให้เราร้องเลยนะ
ๆเหมือน เหรอ
ใช่ครับแล้วก็เราก็ลองร้องดูแล้วเราก็จะแบบสังเกต
จะรู้
สังเกตจากโทนเสียงว่าอ๋อ
เราชอบเสียงตัวเองแบบไหนที่สุดประมาณนั้น
มันประมาณนี้ใช่แล้ว พยายามฟังเสียงที่มันเป็นธรรมชาติของเราที่สุดนะครับ
ค่ะ
มันจะมันจะดีที่สุดมันจะแบบ
ครับผมปัจจุบันมีไมค์ประจำตัวกี่อันแล้วฮะ
มีอันเดียวครับ
อันเดียวเลยเหรอคือทุกงานต้องอันนี้เลย
คือ คือลงทุนอันเดียวจบแล้วก็หมดตัวครับ
ตอนนั้นพี่เก้งซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่น
โอ้จริงเหรอไมค์เนี่ยนะ
อืม ครับ
แพงกว่ากีตาร์เราไปดูเมื่อกี้
คือ มันมันมันเป็นไมค์ไวเฮ้ยก็คิด
สามหมื่น
สามหมื่นก็มันเป็นไมค์ wireless แล้วก็ก็คิดว่าไหนๆเราเราทำงานเนี้ยแบบเป็นเป็นอาชีพแล้วอ่ะเราก็ซื้อของดีๆไปเลย
เออ ก็ถือว่าจริงๆแล้วไมโครโฟนก็เป็นเรื่องของเอ่อเครื่องดนตรีที่มันเหมาะกับนักร้องต้องคู่กันไปตลอด
ครับ อ่าใช่ฮะ
นะฮะมีแนวโน้มจะไปซื้อใหม่อีกไหมฮะ
โอ้โหคงอีกนานแล้วครับแต่ผมว่าอันนี้อันนี้มันโอเคแล้วคือจริงๆราคาของไมค์มันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญว่าของแพงจะเหมาะกับเรานะ
อืมครับ
อ่าฮะ
บางทีของแบบไม่ต้องแพงมากแต่ว่าเราลองแล้วเราถูกใจอ่ะบางทีจับแล้วเหมาะมืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแล้วแต่คนชอบเลยครับอืม
ครับ อืม ครับ เออแล้วจำเป็นต้องใส่ตัวครอบไหมฮะ
อ๋ออย่างผมไม่ใส่แต่ว่าใส่เฉพาะตอนที่เราจะเก็บเข้าคือเวลาซื้อเป็นไมค์
ครับ
wireless อะครับมันจะ
ครับ
ค่ะ
มันจะต้องมีตัว receiver มีอะไรใส่ rack ของเรา
อ่า
อืม
คือเวลาไปทัวร์เงี้ยก็ต้องยกกล่องนึงเล็กๆของเราไป
ฮะอ่าฮะ
ครับ
อืม
ก็แล้วมันจะมีช่องใส่ไมค์เงี้ยก็เอา soft ไว้หน่อยให้มันแบบเวลาขึ้นรถไม่กระแทก
อ๋อกันกันไว้
ไม่กระแทก
อืมใช่ครับ
ก็ยังดีกว่านะฮะ
แต่จริงๆจริงๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่จริงๆของมันคืออะไรคะคือการกันลมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อตัวเนี้ยแหละครับก็คง soft เรื่องเรื่อง
น้ำลายเนี่ยฮะ
อาจจะเรื่องลมมั้งแต่ว่าปกติไม่ใส่อยู่แล้วครับอาจจะเป็นเรื่อง
เออ ครับ ก็คือร้องไมค์เปล่าไปเลย
ใช่เป็นไมค์เปล่าๆครับ
ง่ายกว่า นะฮะอ้าวโอเคคุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเวิ้งเอ่อนครเกษมเนี่ยนะฮะเราก็รู้กันแล้วว่าจะมีพวกบรรดาเครื่องดนตรีต่างๆนะครับทั้งในประเทศต่างประเทศคือทั่วทุกมุมโลกเนี่ยจะมารวมอยู่ที่นี่
Live at G Holiday.